หมอนสามเหลี่ยม
เขาเอิ้นหมอนสามเหลี่ยม
หมอนสิบหมอน
หมอนสามเหลี่ยมหมอนสิบหูสิบซองแม่นบ่ครับ
สิบช่องสิบช่อง
สิบช่อง
สิบสอง
นี่นะ
เย็บด้นเย็บเน่าเอาจังซี่บ่ครับ
เออเน่าเอานะ
โอ้
เน่าเอาหมอนหกลูกนั่น
ครับ
ไปขายหน่วยละห้าบาทที่ได้เจ็ดสิบปีล่ะ
พอเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เฮาบ่เกิด
แม่นบ่ครับ แม่เจ็ดสิบก็เห็นเลยแม่เพิ่นก็ว่าเฮ็ดมาแต่น้อยคือกันบ่ครับ
เออ
โอ้นี่ครับ ประวัติศาสตร์เพิ่นมายาวไกล
สมัยตะกี้เอามือด้นเอา
ด้นจังไดครับเติ้น
แบบแบบแบบเย็บ
แต่เอามือนั่นเอา
โอ้
นะ
เย็บด้นเย็บเน่าเอาจังซี่บ่ครับ
เออเน่าเอานะเน่าเอาหมอนหกลูกนั่น
โอ้ ครับ
ไปขายหน่วยละห้าบาท
ห้าบาท
อุ้ยแดดแห้งร้อน
ห้าบาท
แกไปแม่นอันไปขายบุรีรัมย์ยังแบกหาขายน้ำร้านร้านนี่ร้านนั่น
แบกต่อไป ห้าบาท
บ่ได้กินฮอดเขาบ่ได้ขายก็มี
โอ้ย แต่ก่อนเพิ่นใส่ฝ้ายหรือใส่นุ่นใหญ่ครับญาติครับแต่ก่อน
มันเป็นฝ่ายเด้
เป็นฝ้ายมันผูกฝ้ายแต่ก่อนฝ้ายมันดัง
เออเป็นฝ่าย
บ่
เออเออ
ไงนะครับ
แม่ไฟแล้วก็จังมานุนนุน
แต่กี้เป็นฝ่าย
โอ้เนี่ยครับ
ตูน
นี่ อันนี้คือเขาหยิบเขาเอิ้นหยิบหยังครับ
เย็บไอ้นี่สามนี่คือสามสองเด้อเอ้ย
เออหยิบสามซอง
สี่เออสามสามเหลี่ยม
หมอนสามเหลี่ยม
ครับ หมอนสามเหลี่ยม
อันนี้เขาเอิ้นหมอนสามเหลี่ยม
หมอนสิบหมอน
หมอนสามเหลี่ยมหมอนสิบหูสิบซองแม่นบ่ครับ
สิบช่องสิบช่อง
สิบช่อง
สิบซองนะครับเฮ็ดมาแต่พอแต่แม่ประมาณผลแล้วแปดสิบเก้าสิบร้อยปีผลแล้วนะครับเนาะ
โอ้ย เลยเลยพุ่น
แต่ร้อยปี
เลยร้อยเพิ่นว่า
ตั้งแต่แม่นี่ยังเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนี่
แม่เจ็ดสิบแล้ว
จ้า
อันแม่ของแม่ตอนนั้นแม่เพิ่นก็หลายปีคือกันแน่นอน
ว้ายแต่
แต่น้อยแม่เป็นน้อย
ตั้งแต่ผู้มาเย็บเรียนต่อตอนเพิ่นตายนั่นก็ยังอายุเพิ่นตั้งว่าแปดสิบกว่าปี
อ่า แปดสิบแสดงว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่น้อยก็โอ้เลือกมาเป็นร้อยปีบ่อยู่เนาะ
สองร้อยพุ่นล่ะ
สองร้อยบ่อยู่ครับ โอ้ยประเพณีว่าทำ
แต่ข้าวเป็นเอามือเน่ามาพุ่นน่ะ
แม่นครับ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณแม่หลายๆนะครับนะ
จ้าจ้าจ้า
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ <laughs> เดี๋ยวจะคุยมาแวะใหม่แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ